เด็กพวกนี้ที่มาคือถ้าคัดเข้าไปปุ๊บคือกะใช้ระยะยาวเลยไหมครับขึ้นสู่ชุดใหญ่ด้วยไหมหรือว่า
ถ้าแบบเด่นจริงๆแบบโดดจากรุ่นจริงๆและดีจริงๆแล้วแบบสมมติว่าถ้าแบบ เอาไปลงกับรุ่นU23แล้วแบบเขาโดดกว่ารุ่นU23อีกก็มีโอกาสขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ด้วยอะไรด้วย
แล้วอย่างนี้อยากให้ลูกเล่นให้สงขลาไหมครับหรือว่า
คือมันฝันอยู่แล้วครับเด็กมันฝันอยู่แล้วถึงเราวันดีใจนะว่าลูกได้เล่นนะ
อ๋อ อืม
อยากให้มันเล่นในจังหวัดปะเนี่ยของสงขลามันเนี่ยมันดูร้อยวะมันเชียร์มันวะมัน
อ๋อ อ่า
ผมว่าระบบการทำงานของสงขลาชุดนี้ผมว่าโอเคเลยนะฮะการคือดึงเด็กจากไอพื้นที่ที่อยู่กลางๆแล้วก็อยู่ในจังหวัดนี่ออกมา ในสู่ศักยภาพ
อืม ครับ
ผมว่า 3-5 ปีไม่เกินเนี้ยเราจะเห็นสงขลา
ครับ
FC ชุดเนี้ยไปโลดแล่นอยู่ที่หนึ่ง
อ่านะฮะรอดูรอดู
ของประเทศไทยนะฮะ เราดูฮะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการให้ฟุตบอลพาไป part ที่ 3 ของการตะลุยสงขลา FC ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วแหละครับ โดยหลังจากที่ 2 part แรกเราพาไปชมกันมาแล้วทั้งแหล่งของกินที่เที่ยวสนามเหย้ารวมถึงศูนย์ฝึกซ้อมของทีมสงขลา FC โดยใน part ที่ 3 นี้เราเลยจะพาไปชมการคัดเด็กหรือเยาวชนของทีมสงขลา FC ครับเพื่อเข้าสู่ทีมชุดเล็กหรือ academy ของสโมสรนั่นเองแหละครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกับแผนการของการทำทีมในอนาคตนั่นเองครับที่มีความตั้งใจว่าจะเปิดโอกาสให้กับเด็กท้องถิ่นหรือจังหวัดใกล้เคียงในภาคใต้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรและเป็นกำลังหลักของสโมสรในอนาคตครับ จริงๆแล้วจะว่าไปนั้นการคัดตัวเข้าทีมฟุตบอลของน้องๆเหล่านี้อีกนัยหนึ่งผมมองว่ามันเป็นมากกว่าการคัดตัวเสียอีกครับเพราะมันเป็นเหมือนบทพิสูจน์หรือประตูบานแรกที่จะเปิดเพื่อเข้าสู่ถนนสายลูกหนังของน้องๆได้เลยแหละครับการคัดตัวในครั้งนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเราลองไปชมกันเลยครับ
เด็กพวกนี้คือเด็กพื้นที่หมดเลยป่ะครับ
ก็ส่วนใหญ่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเด็กพื้นที่
เราประกาศยังไงอะครับ
ก็
กระจายข่าวยังไงครับ
ตอนแรกประกาศทางหน้าเพจของสโมสรสงขลา เอฟซีครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ ได้รับความสนใจเยอะไหมครับที่มา
เยอะนะครับรุ่น 18 ปีนี้ก็ประมาณ 400-500 คน
โห
ที่สมัครเข้ามา
ใช่ครับ
อันดับแรกถ้าจะมองน้องๆเงี้ยเราเลือกจากอะไรบ้างครับ
เราก็ต้องมาดูที่ในภาคปฏิบัติด้วยครับ เหมือนว่าพวกทักษะพื้นฐาน แล้วก็ความเข้าใจเกม
เด็กพวกนี้ที่มาคือถ้าคัดเข้าไปปุ๊บคือกะใช้ระยะยาวเลยไหมครับขึ้นสู่ชุดใหญ่ด้วยไหมหรือว่า
ถ้าแบบเด่นจริงๆแบบโดดจากรุ่นจริงๆและดีจริงๆแล้วแบบสมมติว่าถ้าแบบ เอาไปลงกับรุ่นU23แล้วแบบเขาโดดกว่ารุ่นU23อีกก็มีโอกาสขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ด้วยอะไรด้วยครับ
อืม ถ้าสมมติว่าเด็กจะมาคัดเนี่ยครับอย่างแรกเลยคือเขาต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับความพร้อมอะไรต่าง
เตรียมร่างกายก่อนครับ เพราะว่า ถ้าคุณแบบมีแววดีอะไรดีคุณก็ต้องลงแบบ quarter หนึ่ง quarter สองสามอะไรเงี้ยครับอาจจะลงเช้าเสร็จลงบ่าย ถ้าร่างกายคุณไม่ไหวแบบก็ไม่สามารถที่จะแบบโชว์ความสามารถมาให้โค้ชเขาได้ดูได้อะไรนะครับ
หรือว่าก็ต้องเตรียมตัวมาด้วยระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
เอากี่คนครับวันนี้
โดยประมาณก็40 ถึง 50 คนครับ
อ๋อ ก็คือรอบเดียวเลยใช่ไหมครับหรือว่าถ้าคนไหน
ครับแต่ถ้าเหมือนคนไหนที่เหมือนเรา ว่า
มีแววก็ขอดูเพิ่ม
น่าจะมีแววใช่น่าจะดูเพิ่ม
โอ้ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่ที่ ทั้งโอกาสที่ได้ลงด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าก็ต้องทำให้เห็นแบบภายใน
ครับ
<laughs> ถ้าสมมติว่าใครแบบได้บอลน้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศของการคัดตัวน้องๆเพื่อเข้าสู่ทีมสงขลาในชุดเยาวชนนั่นเองแหละครับต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าน้องๆเดินทางมาคัดตัวจากหลายที่มากๆครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางมาจากหลายที่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเขามีฝันเดียวกันครับความรู้สึกของน้องๆจะเป็นยังไงกันบ้างเราลองไปคุยกับพวกเขากันหน่อยดีกว่าครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
15 ปี
15 ปี
ย่าง 16แล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้พอใจผลงานไหม
พอใจ
พอใจนะ เขาคัดรุ่น18กันเนี่ยทำไมเรา15 ปีถึงตัดสินใจมาคัด
มีโอกาสก็ต้องลองดู
ต้องลองดูใช่ไหมแล้วคิดว่าพอใจไหมผลงานที่เล่นมาวันนี้เป็นไงบ้าง
พอใจครับ
มีชื่อไหมเมื่อกี้นี้
มี
มีชื่อนะเล่นตำแหน่งอะไรครับเมื่อกี้
กลางรุกครับ
กลางรุกทำไมถึงเล่นตำแหน่งนี้อ่ะ
มีชอบเมสันเมา
อ๋อชอบเมสันเมาแสดงว่าเชียร์เชลซี
ครับ
คิดว่าตัวเองเล่นเหมือนเมสันเมาไหม
ไม่ครับ
เป้าหมายเราคือยังไงอะทำไมถึงมาคัดวันนี้จริงๆ
ก็อยากลองอยากติดครับ
แล้วระยะไกลอะมองยังไงบ้าง
อยากไปเล่นชุดใหญ่มา
อ๋ออยากเล่นให้สงขลา
ครับ
อยากเล่นบอลอาชีพ
ครับ
ทำไมถึงสมัยนี้อยากเล่นเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
มันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
เป็นนักฟุตบอลก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้นี้ลงไปเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
กองหน้าใช่ไหมพอใจผลงานตัวเองไหมที่ทำได้ไม่พอใจนะเราเตรียมตัวมายังไงอะเตรียมตัวมานานไหม
นั่นครับ
มานานใช่ไหมเอาเราอายุ18เต็มเลยปะ ยัง
15
15แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาคัดอะเราแบกอายุตั้ง 2-3 ปีเลยนะ อยากลองอะไร
อยากลอง
หาประสบการณ์ก่อนหน้านี้เคยคัดสนามไหนมาก่อนไหมครับ
เคยกัดบอลช้าง
บอลช้างเป็นไงบ้าง
ไม่ติด
ไม่ติดนะแต่ว่าก็คือยังสู้ต่อยังมาคัดต่อ ทำไมถึงเลือกเล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
มันเวลาไปแข่งเขาชอบไปเล่นกองหน้าก็เลยเปลี่ยนจากแบ็คมาเล่นหน้าเลย
แล้วพออย่างไม่มีรายชื่ออย่างเงี้ย ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
เสียใจครับ
เสียใจนะผิดหวังนะแต่ว่า ผลงานที่ทำในสนามเมื่อกี้เนี้ย 100% แล้วไหมกับที่เราพอใจไหม
ประมาณ80
80นะแต่ว่ายังมีรอบบ่ายให้แก้ตัว ยังรออยู่ยังสู้อยู่ไหมโอเค อันนี้คือมาด้วยกันเหรอมากับเพื่อนๆเหรอ
มาเพื่อนๆครับ
อ๋อมากี่คนวันนี้
5 คนครับ
5 คนมาจากที่ไหนครับ
ฉลุงครับ
มากันกับเพื่อนๆอยู่ชุดเดียวกันด้วย
ครับ
กำลังจะลง มั่นใจไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อยู่นะแล้วครั้งนี้มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจนะเล่นตำแหน่งอะไร
ปีกขวา
ปีกขวา ชอบใครอ่ะในนักเตะแบบดังๆอะไรเงี้ย
เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้นะ
ครับ
หน้าขวาเหมือนกัน แล้วถ้าไทยลีกอ่ะเชียร์ทีมไหนอยากเล่นให้ทีมไหน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะทำไมถึงเป็นบุรีรัมย์อ่ะ
ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ
คือแบบดูมาตลอด
แล้วถ้านักบอลไทยชอบใครครับ
นฤบดินทร์ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีนะ
ครับ
ครับผม วันนี้พาใครมาครับคุณพ่อ
อ๋อลูกใช่ครับ
ลูกชายใช่ไหมครับมาคนเดียวเลยหรือว่ามีเพื่อนๆมาด้วยครับลูกชาย
มีเพื่อนครับ
อ๋อมากันกี่คนครับเนี่ย
เพื่อนมันหลายอันเนี่ย
คน
ครับประมาณ10 กว่า
โอ้10 กว่าคนเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
18
อ๋อ18เต็มพอดีมาจากที่ไหนกันครับอยู่สงขลาป่ะครับ
อยู่หาดใหญ่นี่
อ๋ออยู่หาดใหญ่ ลงไปยังครับลูกชาย
นั่นเอง
อ๋อกำลังลงอยู่ มั่นใจไหมครับลูกชายก่อนหน้านี้เคยไปดูเขาเล่นฟุตบอลบ่อยไหมครับ
บ่อยครับทุกรายการที่ว่าเขาเก่ง
แสดงว่าครอบครัวสนับสนุนเต็มที่
ครับ
แล้วอย่างนี้อยากให้ลูกเล่นให้สงขลาไหมครับหรือว่า
คือมันฝันอยู่แล้วครับเด็กมันฝันอยู่แล้วถึงเราวันดีใจนะว่าลูกได้เล่นนะ อยากให้มันเล่น ในจังหวัดปะเนี่ยของสงขลาปะเนี่ยมันดูร้อยว่ามันเชียร์มันว่า
บ้านเกิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เล่นสงขลาแต่ว่าไปในระดับประเทศอะไรมีมองไหมอาจจะแบบทีมใหญ่ๆในประเทศอะไรเงี้ย
มันความหวังของพ่อแม่มันก็มีมีทุกคนเลยครับ
อยากให้เขาไปแบบ
ใช่
ให้
ประสบความสำเร็จของเขานะครับ
อยากให้เป็นทีมชาติเลยไหมถ้าสมมติลูกทำได้
ครับ
ความภูมิใจของครอบครัวเลยนะ
แน่นอนเลยนั่น
ยังไงสนับสนุนเต็มที่
ครับ
วันนี้พาใครมาคัดครับ
พา อะคาเดมี่ที่โรงเรียนครับโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์ที่นาทวีครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสงขลาครับอำเภอนาทวี
อ๋อ
ครับ
มั่นใจไหมครับพอมาลงสนามแบบนี้จากที่เห็นเด็กๆเล่น
เอาเมื่อกี้ก็ลองว่าทุกคนทำเต็มที่ผมก็ในรอบแรกที่ตามสายตานะฮะผมคิดว่าน่าจะผ่านรอบแรกไปได้ครับจากที่เมื่อกี้
เจอกับคนอื่นเป็นไงบ้าง ครับ อืม
ที่ดูนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
อืม
ที่สงขลาได้เปิดคัดแบบนี้นะครับน้องๆหลายคนจากเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เวทีบ้านๆมามีโอกาสเวทีแบบนี้นะครับแล้วมาโชว์ฝีเท้าแบบนี้ครับ
อา จริงๆต่อให้เก่งแค่ไหนแต่ถ้าขาดโอกาสก็ใช่ไหมเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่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 ครับใช่ครับอันนี้คือเป็นต้องขอบคุณสงขลา เอฟซี ชุดนี้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นบอลอะไรนะที่คิกออฟ
ครับ
อันนี้ก็ไปกินคิกออฟกว่าวันก่อนก็ได้รุ่น18
อืม
ปีอะคนนี้ก็ประตูได้อันดับที่3
อืม ครับ
แข่งที่คิกออฟให้ก็มาคัดมาอีกครั้งนะฮะ
จริงๆบอลต่างจังหวัดหรือว่าเด็กๆภูธรเหล่าเนี้ยต้องการโอกาสแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ต้องการโอกาสมากเลยครับต้องการโอกาส
เพราะว่าจริงๆโอ้โฮการที่ช้างเผือกสักคนจะไปเติบโตในแบบในกรุงเทพมันก็ต้องแบบนะ
ใช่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 
กว่าจะผ่านเข้าไปได้ ต้องมีเวทีให้โชว์ของหน่อย
ใช่ครับผมว่าระบบการทำงานของสงขลาชุดนี้ผมว่าโอเคเลยนะฮะในการคือดึงเด็กจากไอ้พื้นที่ที่อยู่ทางกลางแล้วก็อยู่ในจังหวัดเนี่ยออกมาในโชว์ศักยภาพ
นะครับ อืม อืม ครับ
ผมเชื่อว่าใน3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าสงขลา โอกาสที่จะขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดของประเทศนั้น ผมว่าไม่น่าจะยากนะครับ
อืมๆๆถ้า
เพราะที่ดูจากการทำทีมที่ผ่านมาผมว่าแนวโน้มดีมากเลยดีมากดีมากแค่ต้องแก้บางจุดบางจังหวะแล้วก็เราเป็นน้องใหม่
อืม อืมอา
ประสบการณ์ยังไม่มี
ครับ
นะฮะแต่วิธีการดำเนินการโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยประกอบกับเป็นการจับมือ partner ที่แบบมีประสบการณ์เนี่ยผมว่า ไปได้ไกลไปได้ไกลนะครับ
อืม
ผมว่าส่วนตัวนะผมว่า 3-5 ปีไม่เกินเนี้ยเราจะเห็นสงขลา
ครับ
FC ชุดเนี้ยไปโลดแล่นอยู่ที่หนึ่ง
อืม อานะครับรอดู
ของประเทศไทยนะฮะ เราดูฮะ
โอเคครับ
แล้วก็ผมว่ามันจะมีการไอ ช่วยแบบแชมป์อ่ะของแบบช่วยเหมือน FA โตโยต้าลีกคัพพวกเนี้ยผมว่าน่าจะติดมือนะ3-5 ปีเนี่ย
อา อา อืม
นะฮะ
ก็เป็นทีมที่ลุ้นเซอร์ไพรส์ทำผลงานดีๆจนเข้าไปรอบลึกๆนะ
ใช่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 เหมือนกับปีแรกที่อย่างที่เราแข่งบอลนะก่อนที่เข้ารอบไอ้ที่แพ้อะไรนะ FA ไหม FA ว่าช้างโตโยต้าครับเนี่ยที่ผมว่าโอ้แนวทางการดีมากเลย
อืม น่าจะ อา
อ่า
นะฮะก็เอาใจช่วยครับยังไงก็รอเชียร์อยู่นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการคัดเลือกเยาวชนน้องๆ เพื่อเข้าสู่ทีมสงขลา FC นั่นเองแหละครับ แน่นอนว่าการคัดตัวแบบนี้ต้องมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังสำหรับคนที่ได้ก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่เพื่อเดินหน้าตามความฝันของตัวเอง หรือสำหรับน้องๆที่พลาดโอกาสไปในครั้งนี้ ก็ขอให้กลับไปพัฒนาตัวเองแล้วสู้ต่อไปนะครับ พวกพี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ก็สำหรับน้องๆที่มาคัดนะครับ แต่ไม่มีชื่อสำหรับของสงขลา เอฟซี หรือว่า ก็บอกฝากแบบไม่อยากให้ท้อครับ แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างแบบอาจจะยังไม่เหมาะกับที่นี่ หรืออาจจะโชว์วันนี้ยังไม่ได้ด้วยสภาพอากาศด้วยที่แบบร่างกายยังไม่พร้อม ต่อไปน้องอาจจะไปดีอีกที่หนึ่งก็ได้ที่ว่าแบบเปิดคัดครับ อาจจะไม่ใช่ที่นี่แต่ไปดีในอีกที่หนึ่งก็ฝากว่าแบบอย่าท้อแบบกลับไปซ้อม กลับไปพัฒนาตัวเอง กลับไปฟิตร่างกาย แล้วก็พร้อมที่จะรับโอกาส ที่จะถึง ครับ
นะสำหรับโอกาสของสงขลา เอฟซี ก็คือ จะมีมาอีกแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับให้น้องๆเตรียมตัว
ก็แน่นอนครับอาจจะมีมาอีกครับ เพราะว่าเรากำลังสร้างศูนย์ฝึก ถ้าศูนย์ฝึกมันเสร็จสมบูรณ์แน่นอนเราต้องการเด็กที่แบบเก่งจริง ๆ เข้าไปในศูนย์ฝึกหรือว่าเด็กหัวกะทิจริงๆครับเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึกก็ถ้า ช่วงนั้นอยู่ในระหว่างที่พัฒนาตัวเองได้ ถ้ากลับมาอีกรอบนึงถ้าเก่งกว่ารอบที่ผ่านมาก็ได้ไปอยู่ในศูนย์ฝึกแน่นอนครับ
ส่วนอัปเดตล่าสุดนั้นในส่วนของน้องๆที่ผ่านการคัดเลือก ตอนนี้ก็ได้เริ่มมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันแล้ว ที่ศูนย์ฝึกซ้อมของทีมสงขลา เอฟซี นั่นเองแหละครับ เพื่อเตรียมแข่งในรายการต่างๆต่อไปครับ ยังไงก็ฝากเชียร์น้องๆด้วยแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นทั้ง 3 part ของการพาตะลุยสงขลา เอฟซี ทีมน้องใหม่ที่มีแผนงานน่าสนใจมากๆครับ หวังว่าทุกท่านจะรู้จักกับทีมนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอกเขนกและรายการให้ฟุตบอลพาไปลาไปก่อน สวัสดีครับ